สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
อืมพาหากินหาอยากกันเนาะจ้าเจ้าไปหาหยัง
โอ้ยจะไปเก็บผักนี่พี่น้องมาแจว
เออ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแฟนครับสุผู้ทุกคน อืมเอาเบิ่ง เด้อจ้าเด้อตาทองอยู่ไปหาผักหยัง <laughs> ไป หาย โทรศัพท์จะเป็นจะได้น้องพี่น้องจะได้กับเบิ่งยายนี่เด้อ โทรศัพท์ ยายไปแต่งมาใหม่แล้วก็ มันก็สั่นในบ่สั่นในก็ขอโทษขออภัยไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ แฟนครับ
ตกลม
อืมเอาตาทอง สิหาผักหยังน้อปื๊ดพี่น้อง เก็บผักขม เบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่ พี่น้องฝนตกแห้งแห้งเบิ่งตาทองปลูก เปิดมามามาพี่น้องมาเก็บเด้อผักขมงามงามงาม นี่เออ ปืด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 
มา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 พี่น้องมา
มามาพี่น้องมา มาเก็บผักขม อืมเบิ่งใหญ่สิให้เบิ่งดีๆก่อน <laughs> ปืดพี่น้อง ผักถือผลเนาะเฒ่าเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ มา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  ปืดเบิ่งทางพี่แก่เหมือนละเฒ่า โอ้ผักขมนี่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 กำลังเต้นหน่อยๆเนาะ พี่น้องมามามาปืด
มามาเก็บเลยพี่น้อง
เห็นบ่อือ มามามา อือลูกง่ายพี่น้อง อืม นี่ ปืดเห็นบ่ มามาเอาในยายเด้อเบิ่งติล่ะ
มามามาเก็บพี่น้องมา
เบิ่งอือยายบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกเด้อจ้า
ต้นนี้เก็บ
เดี๋ยวจะไปหาอหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดกอกๆแก่ๆก็เบิ่งยายแน่เด้อ ยายไปทางไกลบ่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
อุ้ย
เวลาไปก็ไปเวลาบ่ไปก็อันนี้ไปเวลามีหมู่เพิ่นมาอื่น ยายก็ไปหา ทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่า
จ้า
ปื๊ดพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งลูกเอาหากมาเลยนะเฒ่าอู้ย
หากเลยล่ะพี่น้อง
เห็นบ่มามามา อืม
เดี๋ยวยังนอนอยู่ด้วยพี่น้องนี่เก็บนอนจังซี่ก่อน จะติดตั้งให้เบิ่ง
เก็บแล้วก็ไปล้าง นี่ดิ พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ผักขม คือกันด้วยจ้านี่นี่เพิ่นเอิ้นผักมันมันลาย นี่ผักขม นี่แก้วแซ่บูแก้วกับกะปิ ไปแก้วกับป่นนี่อู้พี่น้องนี่ นี่แหละผักขม น้อยเอ้ย มามามาเคยดิ ได้กินบ่พี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพกรุงไทย เอ้ยพี่จะซื้อเขาเลยเนาะเฒ่าเออนี่บ่ได้ซื้อเด้อมาเด้อ ใจก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะกับตาทอง ได้ก็จะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ ฝนสิตกอีกบ่พี่น้อง บรรยากาศ เฮ้ยลุกง่ายดีเนาะเฒ่าปื๊ดผักขม
ขึ้นก๊อดๆเลยเลยพี่น้อง
เอ้ย ปุ่นตัวจะท้องปลูกใหม่กำลังแต่เกิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ปื๊ด มามามาเอาหัวมาเอาผักหอมในยายเด้อนี่ ปลูกผักน้ำผลเนาะเฒ่า เห็นบ่พี่น้อง อืม เฒ่า งามอยู่เฒ่า เอ้ยขั้นนี้ได้ก็ตาหน่อยหนึ่งพุ่นแหละพี่น้องปื๊ดบุญหอดพุ่นเอง อืม เออ เจ้าเก็บหน่วยไปหมดแล้วนะเฒ่า บอกอันนั้นไหมบอกแข็งไหม
ยัง
ตี มันมีเต็มอยู่นะ ไปเบิ่งไกลๆเบิ่งด้วยจ้าบอกแข็ง ยาย เออสิต้มยายสะมืน ปื๊ดนี่ ดกอีหลีพี่น้อง นี่เห็นบ่ ยายก็สิเก็บซอยตะทองก่อนเนาะจ้ะเนาะ เจ้าแจ้วน้ำปลาแดกกระแสบได้เถ่า เออน้ำพริกซื่อๆกระแสบ พี่น้องเออ อืม มามา เออ หลายงามงาม เอาเท่านี่คอยก็เก็บได้หลายคือกันเก็บซอยกัน อีกครั้งนี่แก่แล้วยายบ่เอาดอก ปื๊ด จะเอาหุ่นออกน้ำนะเถา
เอาออกเนาะ
เออจะถองมึงจีล่ะ
จะมาถึงงาม
เพื่อเอาหุ่นออกน้ำสิเนาะเออเห็นบ่
จังสิแนมเห็นผักพี่น้อง
เอาหุ่นออกน้ำ หุ่นพักมือนี่ เอาหุ่นออกจากพักน้ำเห็นบ่นี่ดึงออกสิเด้อจ้าเด้อ เอองามแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ เออพี่น้องเกือบเต็มกระตาล่ะขนาดครึ่งหนานว่าท่านถึงครึ่งซ้ำ พี่น้องเออ มามามาเอาเลยยายเด้อจ้าเด้อ มามามาพี่น้องมาเก็บเร็วๆมาเก็บเร็วงามงาม ว้าวคำเดียวคือมาเก็บ
เว้าคำเดียวมีแต่งาม
<laughs>
งามลูกเดียวพี่น้อง
งามเลย ไปล้างเอ้ยกำลังเจียวเสียบเจียวหอนหักมานำเลยเนาะเฒ่าเนาะ
เออลาออกมันขาวจั๊วะเลยทีนี้
เออ เหลาชั่วหน้าเจี๊ยเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ย มามาหลาย จะได้ก็ขอถูกขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ยาย ยายก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้าเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งรีวิวไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง สีชีวิตบ้านนะยาย หากินเป็นวันเป็นเป็นมือมือเป็นวันวัน ต่างคนต่างทำมาหากิน ตื่นเช้ามา หากินไผกินมันไปเรื่อยๆต้องดิ้นรนถ้าไม่ดิ้นรนก็ไม่ได้กินเนาะเฒ่าเนาะ แม่นบ่เฒ่าเออ แต่ท้องเก็บผักแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ไปทางอื่นอีกเนาะจ้าเนาะ ไป <coughs> ขอโทษขออภัยเด้ เอ้ยเอ้ยพี่น้องเบิ่ง ต้นงามเนาะอีหลีเนาะเฒ่าเนาะเอ้ยเบิ่งพี่น้องเต็มกระตาเลย เบิ่ง
งามงามงาม
เก็บ เก็บออกนี่เบิ่งทีละแป้นหรือเติด
งามลูกเดียวเลยพี่น้อง
ผักก็งามเอ้ยมาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ เพื่อนครับ นี่ตัวนี้ผักหอมแบง ตัวนี้ผักหอม หอมแดง นี่ไว้เอาแนวเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้ก็ผักหอมแบง งามๆเลย เอ้ย เบิ่งดีละตะทองเก็บ
ใหญ่เราปลูกจะได้แต่งาม
งามนิดเนาะเฒ่าเนาะ เออ
ยายเราคนงาม
เบิ่งคอยลวกเห็นบ่พี่น้อง
ยายเราคนงามอยู่แล้ว
เออเต็มกระตาเลย เห็นบ่งามอีหลีผัก ผักขม น้อย เขาเรียกเนาะเจ้าเบี้ยผักขม <laughs> เบี้ยผักขมเบิ่ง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  เอ้ย นานนี่เนาะพี่น้องเนาะ เออยายสิเก็บซอยตาทองก็ด้วยจ้าเด้อ ยายหยาดมันยาวเนาะ เจ้า มันสิบ่โซนน้ำนะเสานี่ เห็นบ่น้ำขังอยู่นี่ อืม เห็นบ่ฝนตกน้ำขังเลย
เป็นออกมานะ
ตีเป่งออกตีจะมันสิบ่โสดเนาะ อืม อือตาทองได้เต็มกระตาละเอากองไว้ล่ะ นี่พี่น้องไว้เจ้า เก็บเก็บเดี๋ยวเอาไปล้างเนาะ อืม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เออ เจ้าลกง่ายดีเนาะ ไปไปไปพ่อพ่อไปล้างเฮา มึงเก็บเหมือนดันนี่ก็เนาะเสาเนาะจะขอไปล้างมึงเอาพี่เอาไว้ให้หมู่เพิ่นเก็บ ให้แฟนคลับเพิ่นมาเก็บ เอาไปกินเนาะจ้ะเนาะ ไปบัดนี้ตาทองก็จะเอาไปล้างเนาะจ้ะเนาะ อืมกบ น้องสาวโตใหญ่ล่ะพี่น้องปื๊ดนี่น้องสาวเลี้ยงก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่เจียวปดกบประแสบเป็นบ่ ยายบ่หูซูม นี่ ของ น้องสาวสองสามกระสั่ง อ่ะบัดนี้ ไปเบิ่งให้ตาทองล้าง ผักไว้เจียว ไปบัดนี้ ปื๊ด หล่นกระตา ไปไปล้าง ใส่แก้วนี่พี่น้อง ล้างแล้วแล้วตาทอง นี่ ล้างแล้วแล้วนี่งามปื๊ดเป็นยาดีเด้อบังอุ้ยพี่น้อง เห็นบ่ งามคือเจ้าของเนาะ <laughs> เออ นี่พี่น้องแล้วแล้วบื้อพี่น้อง งามงามมาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวไปเหนียวไปต้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ มามามา